ขอถวายความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ธรรมนำชีวิตในช่วงที่ชื่อว่ามมร.คู่ไทยนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยหรือมมร.นะจะได้น้อมนำหลักธรรมและคำสอนมาเป็นธรรมบรรณาการกับท่านญาติโยมสาธุชนท่านผู้ชมรายการในช่วงนี้ และช่วงนี้ทางรายการก็ได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะฮะจากท่านผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วันนี้ วิทยากรท่านเป็นผู้บริหารในตำแหน่งรองอธิการบดีนอกจากนั้นท่านยังเป็นพระสังฆาธิการนะฮะเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะฮะวันนี้ท่านพร้อมอยู่ตรงนี้แล้วขอเชิญทุกท่านได้ นมัสการท่านผู้บริหารของเรานะฮะท่านอาจารย์พระครูปลัดสุวัฒนพรหมจริยคุณถวายความเคารพครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมให้
ครับผมสวัสดีครับ
ท่านรองอธิการบดีได้ทักทายท่านญาติโยมสาธุชนนะฮะ
ครับ ครับเจริญพรญาติโยมทางบ้านเนาะวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้ มาร่วมจัดรายการกับท่านอาจารย์พระครูปลัดกวีวัฒน์
ทราบว่าท่านรองอธิการบดีรับผิดชอบเกี่ยวกับงานของ การดูแลนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยมีหน่วยงานที่ชื่อว่ากองพัฒนานักศึกษานะฮะซึ่งจะได้ดูแลนักศึกษาของเราให้เหมือนลูกเหมือนหลาน
ครับ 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 ครับ
อยากทราบว่ามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยกับกองพัฒนานักศึกษาตอนนี้เรามี ระบบหรือว่ามีนโยบายแนวทางในการดูแลนักศึกษาเผื่อญาติโยมที่ชมอยู่ท่านส่งบุตรหลานมาเรียนที่มมร.เราจะได้มั่นใจอย่างไรตรงนี้ครับ
ครับผม ก็ เจริญพรญาติโยมทางบ้านเนาะ ก็อาตมาภาพก็ได้รับ มอบหมายจากท่านอธิการบดีรับผิดชอบในด้านพัฒนานักศึกษา และก็เทคโนโลยีดิจิทัล ก็คือพูดง่ายๆว่าดูแลเรื่องของการพัฒนานักศึกษาดูแลเรื่องนักศึกษาโดยตรงเลยก็คือนักศึกษาที่เข้ามาหลังจากที่สู่กระบวนการ สอบเข้ามาแล้วกระบวนการต่างๆหลังจากที่เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏแล้ว ก็จะเป็นกระบวนการของกองพัฒนานักศึกษา พูดง่ายๆว่าลูกหลานที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองนะครับถ้ามาอยู่แล้วเนี่ยกองพัฒนานักศึกษาเนี่ยจะทำยังไงให้เขาไม่คิดถึงบ้าน
ตั้งแต่เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้จนจบไปเราก็ตามดูอีกแล้วก็
กองพัฒนา ใช่ครับ ครับจนจบไปครับ ใช่ครับ
ทราบว่าที่ส่วนกลางเรามีเป็นหอพักให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีหอพักสองหอพักก็คือแยก หอพักชายหอพักหญิง นะครับตอนนี้หอพักกำลังจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งหอพักก็คือหอพักสำหรับพระคุณเจ้าก็คือพระนักศึกษา
ก็แยกกันเลยระหว่างบรรพชิตกับคฤหัสถ์ครับผม
แยกกันเลยครับ3 ส่วนเลย ครับ ตอนนี้ก็คือพูดง่ายๆว่ามหาวิทยาลัยเรากำลังจะวางแผน ให้สู่ระดับ ชาติและก็นานาชาติในอนาคต
ท่านรองอธิการครับนอกจาก เข้ามารับความรู้ตามโครงสร้างของหลักสูตรที่มหาวิทยาลัยกำหนดไว้แล้วในสาขาวิชาต่างๆนักศึกษาของเราจะได้รับการพัฒนาอะไรเป็นพิเศษบ้างครับ
อ๋อครับ อันนี้เป็นทักษะที่ทาง พูดง่ายๆว่าทางสกอ.กำหนดไว้เลยว่า นักศึกษาที่จะมาเรียนนั้นเนี่ยในศตวรรษที่ 21 เนี่ย นักศึกษาต้องได้รับทักษะเพิ่มเติมนอกจากการเรียนการสอนทั่วไปแล้วก็จะมีทักษะทางด้านภาษา
ครับ
ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็ทางทักษะชีวิต
อืม
การใช้ชีวิตในสังคมอย่างไรต่างๆนั้น คือพูดง่ายๆว่าในหลักสูตรของเราทุกหลักสูตรนั้นเนี่ยตอนนี้ถูก มีมาตรฐานกำหนดโดยสกอ.นะครับว่า3ทักษะในศตวรรษที่ 21 นั้นเนี่ยนักศึกษาต้องได้เรียนรู้ ภาษาต่างประเทศนะครับภาษาอังกฤษ ซึ่ง ก่อนอื่นต้องขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้มหาวิทยาลัยเรากำลังจะเกิดขึ้นของหลักสูตรในระดับอินเตอร์
อืม
และก็หลักสูตรระดับนานาชาติอีกหลักสูตรหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นทุนที่ ท่านอธิการท่านได้ ขอพระเมตตา จากเจ้าพระคุณสมเด็จ พระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชก็คือเป็นทุนสำหรับ พระ สงฆ์สามเณร เรียนในระดับปริญญาตรีปีละ 100,000 บาท 4 ปีก็คือ 400,000 บาท ฉะนั้นแล้ว ทุนตรงนี้ก็จะไปเรียนหลักสูตรในระดับอินเตอร์และระดับนานาชาติเพื่อจะนำไปสู่การเรียนระดับปริญญาโทปริญญาเอกในประเทศต่างประเทศอังกฤษก็ตามอเมริกาก็ตามครับ
อืม ครับ ก็เรียกว่าดูแลกันท่านญาติโยมมาตั้งแต่เข้ามาเรามีหลักสูตรโดยเฉพาะอย่างยิ่งมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยเป็นมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนานะฮะดังนั้น
ครับ ครับ ครับ
เรื่องหนึ่งที่เราไม่ละเลยแน่นอนก็คือการน้อมนำหลักธรรมคำสอนมาประยุกต์ใช้กับ
ครับ ครับ
ชีวิตประจำวันของนักศึกษาท่านรองครับเหลือเวลาช่วงปลายตรงนี้นะฮะสัก
ครับครับ ครับ
3-4 นาที
ครับ
อยากจะขอธรรมะบรรณาการให้ท่านญาติโยมสาธุชน กำลังจะได้ไปประกอบชีวิตนะฮะ
ครับ
ของฝากในวันนี้จากท่านรองครับ
ครับ
ทราบว่าแต่ละคนต้องมีกำลังในการทำงานในพุทธศาสนาเราพูดเรื่องกำลังไว้ก็คือหมวดพละ5 ประการนะฮะเรื่องแรกครับเรื่องของพลังแห่งความศรัทธา
ครับ ใช่ ครับครับ ครับ
ทำไมเราต้องมีความศรัทธาเป็นที่ตั้งในพุทธศาสนาครับ
ครับผมเบื้องต้นนั้นเนี่ยนะครับ ในพละห้าข้อที่หนึ่งก็คือศรัทธาศรัทธาก็คือความเชื่อเบื้องต้นนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะทำอย่างอื่นเราต้องมีศรัทธาก่อน ถ้าเรามีศรัทธาแล้วเราจะมีพลัง ครั้งหนึ่งที่ล่าสุดเนี้ยที่สามเณร มาบวชอยู่แล้วก็มาพำนักอยู่ที่มหาวิทยาลัยเราเนี่ย
ครับ
ท่านพระอาจารย์ชยสาโลท่านเจ้าคุณพระเทพพัชรยานมุนีท่านได้มาให้ธรรมะกับสามเณรว่าการที่ท่านมาบวชที่เนี่ยท่านสิ่งที่ท่านเกิดขึ้น ก่อให้เกิดมีวันนี้ได้เพราะเกิดเพราะศรัทธา ศรัทธาคือพลัง
อืม
ก่อให้เกิดศรัทธาความเชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เช่นเดียวกันครับว่านักศึกษาเนี่ย ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในมหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้นเนี่ย เราจะมาเรียนที่นี้ ปริญญาศักดิ์และสิทธิ์ทุกอย่างนั้น นะครับ เหมือนกันทุกประการ และก็ หลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มหาวิทยาลัยมหามกุฏนั้นมีวิชา เรียกว่าเป็นวิชาบังคับเลยบังคับเรียนเลยก็คือวิชาพระพุทธศาสนา
ครับครับ ครับ
ทุกคนมาเรียนที่นี่ต้องเรียนวิชาพระพุทธศาสนาการจะเรียนพระพุทธศาสนาการจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขต้องมีความเชื่อก่อน
ครับ
มีความเชื่อมั่น ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เสร็จแล้วเชื่อในพระอาจารย์
ความเชื่อนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรียกว่าศรัทธาในพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะมากับคำว่าภาษาทะคือความเลื่อมใสตามมาด้วยทีนี้
ครับ ครับ
อยากจะฝากท่านรองให้ข้อคิดท่านญาติโยมสักนิดหนึ่งบางครั้งความเชื่อเนี่ย พอเลยความเชื่อมันจะกลายเป็นความงมงาย
ครับ
เราจะแบ่งเส้นระหว่างความเชื่อกับความงมงายอย่างไรอะไรคือจุดเปลี่ยนตรงนี้ครับ
ครับก็คือปัญญาครับพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอนว่าการเชื่อนั้นต้องใช้ปัญญา
ประกอบด้วยปัญญา
ครับผมอย่างที่เราทราบกันว่านักเทศต้องรู้จักเวลานักศรัทธาต้องรู้จักกำลัง
ครับ
ฉะนั้นแล้วทุกอย่างเราต้องใช้ปัญญาในการกำกับ ทุกสิ่งสติ เราก็ต้องใช้มันจะเกิดขึ้นก็ต้อง จะเกิดปัญญาขึ้นได้ก็ต้องใช้ปัญญากำกับ
แสดงว่าความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาเราจะ
ครับ
เรียกความเชื่อนั้นว่าศรัทธานะฮะแล้วก็มีเหตุผลรองรับ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ส่วนความเชื่อที่ไม่ประกอบไปด้วยศรัทธามันก็จะเป็นความงมงายและลุ่มหลงเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ใช่
ท่านญาติโยมสาธุชนลอง คิดวิเคราะห์ตามนะฮะแล้วก็ลองตรวจสอบสิ่งที่เราเชื่อกันดูว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์เป็นไปเพื่อ
ครับ
ทางหลุดพ้นเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์หรือเปล่าถ้าไม่ใช่ก็ต้องทบทวนกันสักนิดนึงนะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านรองครับผม
ครับ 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 ครับครับผมขอบคุณครับ
ท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่านวันนี้ได้เครื่องมือสำคัญในการดำเนินชีวิตและเป็นกำลังที่สำคัญ1ใน5ประการนะฮะที่จะทำให้ท่านทั้งหลายต่อสู้กับ สถานการณ์ต่างๆรอบๆตัวและอุปสรรคปัญหาที่ถาโถมเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้นะฮะส่วนกำลังอื่นๆอีก4ประการอย่าลืมกลับมาติดตามกันต่อไปนะฮะในตอนต่อไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะขอ ให้ทุกท่านจงมีความสุขความสวัสดีความเจริญในพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร